สวัสดีเด็กๆม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูบอมกลับมาพร้อมกับคลิปใหม่นะครับ หลังจากเราหยุดปีใหม่ไปนานเลย ก่อนปีใหม่นะครับครูบอมเนี่ยได้สอนพวกเราเรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นคำสรรพนามใช่ไหมครับ พอสอนคำสรรพนามเสร็จปุ๊บครูบอมก็คั่นด้วยการเขียนคำอวยพร แล้วก็ให้เด็กๆทำงานการ์ดอวยพรพร้อมกับข้อความการเขียนคำอวยพรที่ถูกต้องนะครับ หนึ่งงานใช่ไหมแล้วก็หยุดปีใหม่หลังจากปีใหม่เปิดมาครูบอมก็ให้พวกเราเนี่ย เขียนบรรยายว่าเราไปเที่ยวไหนไปทำอะไรมาบ้างในช่วงปีใหม่จำได้ไหมครับแล้วก็ให้เขียน8 ถึง 10 บรรทัดแบบเว้นบรรทัดด้วย วันนี้ครูบอมกลับมาที่เรื่องเดิมนะครับนั่นก็คือเรื่องชนิดของคำคำไทยมีทั้งหมด7ชนิดครับ เราเรียนคำนามไปแล้วเราเรียนคำสรรพนามไปแล้ววันนี้ครูบอมจะมาสอนเรื่องคำกริยาถือเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถมด้วยเนาะครูบอมพยายามที่จะให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้ทบทวนหลักภาษาวิธีการเขียน ในช่วงโควิดเพราะเราไม่เจอกันเลยอ่ะจริงๆอยากสอนออนไซต์ใจจะขาดแต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราเรียนออนไลน์กันไปก่อนเนาะต่อไปนะครับเป็นคำกริยาครับเด็กๆคำกริยาเนี่ยเป็นคำที่ใช้แสดงอาการนะการเคลื่อนไหวหรือการกระทำของคนสัตว์สิ่งของนั่นก็คือคำกริยาเนี่ยเป็นการแสดงการกระทำของคนสัตว์สิ่งของก็คือเป็นการแสดงการกระทำของคำนามหรือคำสรรพนามก็ได้ คำกริยามีอยู่ทั้งหมด4ชนิดอย่างแรกเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับชื่อเท่ๆของเขานะครับก็คืออกรรมกริยาไม่มีกรรมมารองรับคำกริยาชนิดนี้นะครับนำไปวางไว้หลังประธานของประโยคแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมาต่อท้ายก็ได้ไม่ต้องมีอะไรในที่นี้คือไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะแต่มีส่วนขยายกริยาได้ ตัวอย่างเช่น นกบิน เห็นไหมนกเป็นประธานบินเป็นคำกริยาไม่มีอะไรมาต่อท้ายบินบินจึงเป็น กริยาที่ไม่มีกรรมมารองรับ น้ำไหล น้ำเป็นประธานไหลเป็นกริยา สุนัขเห่าสุนัขเป็นประธานเห่าเป็นกริยาเด็กๆจะเห็นว่าคำสีแดงนะครับได้แก่คำว่าบินคำว่าไหลแล้วก็คำว่าเห่าล้วนแล้วแต่เป็นคำที่ เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้คือชนิดที่1นะต่อไปนะครับเป็นกริยาชนิดที่2นั่นก็คือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับชื่อเท่ๆของเขาแบบเป็นทางการเรียกว่าสกรรมกริยานะครับคำกริยาชนิดนี้เวลาเรานำไปใส่ในประโยคเราจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายกริยาเสมอ ยกตัวอย่างเช่น หน่องอ่านหนังสือหน่องนี่เป็นชื่อคนนะหน่องอ่านหนังสือหน่องเป็นประธานอ่านเป็นกริยาส่วนหนังสือนั้นเป็นกรรมของประโยคเพราะว่าถูกหน่องอ่าน แบบนี้ครับเด็กๆจะเห็นว่าคำว่าอ่านตัวสีแดงเนี่ยมีคำว่าหนังสือเป็นกรรมมาต่อท้ายคำกริยาอะไรก็ตามที่มีกรรมมาต่อท้ายแบบนี้เราจะเรียกว่าสกรรมกริยา ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างเช่นพ่อตัดกระดาษพ่อเป็นประธานตัดตัวหนังสือสีแดงเป็นคำกริยา กระดาษถูกพ่อตัดกระดาษจะเป็นกรรมเด็กๆจะเห็นว่ากรรม คำว่ากระดาษเป็นกรรมตามหลังคำว่าตัดที่เป็นคำกริยาแสดงว่าตัดเป็นกริยาที่มีกรรมมาต่อท้าย ตัดจึงเป็นสกรรมกริยา ทันไหมกริยามีสองแบบนะ 1ไม่มีกรรมมาต่อท้าย 2มีกรรมมาต่อท้ายต่อไปเราไปดูกริยาอีก2แบบที่เหลือนะครับ ต่อมาเราเรียกกริยาชนิดที่3ว่ากริยาที่ต้องมีส่วนเติมเต็มชื่อเท่ๆของเขาเรียกว่าวิกตัตถกริยานะครับเป็นกริยาที่อยู่เฉยๆไม่ได้ มีประธานมีกริยา แล้วกริยาเนี่ยไม่มีกรรมมาต่อท้ายแล้วก็วางไว้เฉยๆไม่ได้ คำกริยาเหล่านี้จะต้องมีอะไรก็ตามมาต่อท้ายเสมอเพื่อเป็นส่วนเติมเต็มทำให้เจ้ากริยากลุ่มเนี้ยเป็นกริยาที่สมบูรณ์ ตัวอย่างดูตัวสีแดงนะลูกเช่นคำว่าเป็น ดุจ เหมือนคล้ายราวกับคือเท่าอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้าสมมติครูบอมเดินมาแล้วครูบอมก็บอกว่า เด็กๆครูบอมเป็น แล้วครูบอมก็เดินไปเด็กๆก็จะงงครูบอมเป็นไรอ่ะพูดยังไม่จบประโยคเลยเห็นไหมคำเหล่านี้วางไว้ท้ายประโยคแล้วจะไม่ได้ใจความแต่ถ้าครูบอมเดินมาแล้วครูบอมบอกว่า เด็กๆครับครูบอมเป็นครูภาษาไทย คำว่าครูภาษาไทยทำให้ประโยคนี้สมบูรณ์ขึ้นทำให้คำว่าเป็นที่เป็นกริยาเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็เป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้ประโยคนั้น จับมีใจความสำคัญแล้วเราอ่านแล้วโอ้จับใจความได้อย่างนี้เป็นต้น ตัวอย่างเช่นเขาเหมือนพ่อก็บอกว่าเขาอะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณพ่ออาจจะเป็นหน้าตาการแต่งกายหรือนิสัยก็ได้ถ้าเดินมาว่าเขาเหมือนแล้วก็เดินไปเลยคนก็จะงงว่าเขาเหมือนอะไรอะไม่รู้ว่าเหมือนอะไรก็มีคำว่าพ่อมาต่อท้ายเป็นส่วนเติมเต็มทำให้ประโยคนี้เข้าใจได้ อย่างนี้เห็นไหม แมวคล้ายเสือถ้าเดินมาบอกแมวคล้าย แล้วครูบอมก็เดินไปเด็กๆก็จะงงว่าแมวคล้ายอะไรอะครูแต่ถ้าครูบอมบอกว่าแมวคล้ายเสือเสือจะเป็นส่วนเติมเต็มทำให้คำว่าคล้ายเป็นกริยาที่สมบูรณ์ 100% นะครับ ต่อไปกริยาชนิดสุดท้ายเราเรียกว่ากริยาช่วย ชื่อเท่ๆของเขาก็คือกริยานุเคราะห์นะครับกริยานุเคราะห์เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่มีหน้าที่ของกริยานุเคราะห์เนี่ยก็คือไปเจ้ากริยานุเคราะห์เนี่ยจะไปช่วย ทำให้กริยาหลักของประโยคมีรายละเอียดมากขึ้น สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะทำให้คนอ่านแล้วรู้เรื่องเข้าใจมากขึ้น ตัวอย่างคำสีแดงเช่นจะ อาจ ต้อง ควร จง เถอะ แล้ว หรอก เติมไปเมื่อไหร่มันจะไปช่วยทำให้กริยาจริงๆของประโยคนั้นน่ะแจ่มแจ้งแดงแจ๋ 100% ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า สันติจะไปห้องสมุด ถ้าบอกสันติไปห้องสมุดเราก็ไม่รู้ว่าสันติไปเมื่อไหร่ แต่พอเราเอาคำว่าจะเติมลงไป สันติจะไปห้องสมุดแสดงว่าบอกเวลาในอนาคตว่าสันติจะไปนะ สันติเป็นประธาน กริยาหลักของประโยคก็คือไป ห้องสมุด เป็นกรรมเพราะถูกสันติไปเยือนคำว่าจะเป็นคำกริยาช่วยไปขยายคำว่าไปที่เป็นกริยาหลักทันครูบอมไหมสันติเป็นประธาน ไปเป็นกริยาหลัก ห้องสมุดเป็นกรรม จะ เป็นคำกริยาช่วยที่เอาไปช่วยขยายความคำว่าไป ไปเป็นกริยาหลัก จะเป็นกริยาช่วย พอใส่ปุ๊บก็ทำให้รู้ว่าอ๋อ สันติไปในอนาคตไม่ได้ไปตอนนี้มีคำว่าจะ ประโยคที่สองน้ำอาจท่วม ถ้าบอกน้ำท่วมโอ้เหตุการณ์นั้นเกิดไปแล้วมั้ง แต่ถ้าบอกว่าน้ำอาจท่วม แสดงว่า น้ำยังไม่ท่วม เป็นการคาดคะเน แนวโน้มข้างหน้า คาดเดาไว้ก่อน ว่าน้ำอาจจะท่วมในอนาคต น้ำเป็นประธาน ท่วมเป็นกริยาหลักคำว่าอาจ เป็นกริยาช่วย น้องนอนแล้ว คำว่าน้องเป็นประธาน นอนเป็นกริยาหลัก แล้วเป็นกริยาช่วยทำให้รู้ว่าน้องหลับไปแล้ว มันผ่านมาแล้ว น้องหลับไปตั้งนานแล้ว น้องไม่ได้กำลังจะหลับ หรือน้องไม่ได้เพิ่งจะหลับ คือน้องหลับไปแล้วว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว น้องหลับเนี่ย แล้วก็ยังหลับอยู่จนถึงตรงนี้ เห็นไหมทำแล้วคำว่าแล้วทำให้เรารู้เรื่องเวลานะครับ เนี่ยคำกริยาเนี่ยมีแค่นี้เอง เห็นไหมแล้วเดี๋ยวครูบอมนะ จะให้เด็กๆทำการบ้าน ให้เด็กๆหาใบงานที่เป็นใบงานคำกริยาหน้าตาแบบนี้ เวลาเด็กๆทำใบงานนะอยากรู้ว่าใบงานนั้นเป็นใบงานอะไร นะครับ ให้หนูดูด้านบนนะครับ เด็กๆจ๋าให้หนูดูด้านบนนี่ชื่อเรื่องใบงานจะอยู่ข้างบน นะเวลาหยิบใบงานออกมาก่อนทำสิ่งที่ครูบอมเน้นย้ำให้หนูทำตลอดนั่นก็คือให้เขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็ชั้นถ้าใส่เลขที่มาด้วยจะยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยแล้วเวลาเขียนชื่อใส่เด็กหญิงกับเด็กชายมาให้ครูบอมด้วยนะไปหาใบงานเรื่องคำกริยาเติมชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่เด็กหญิงเด็กชายด้วยมีคนบอกว่าครูบอมครับหนูอยู่ 1/1 1/2 1/4 ทำไมตรงนี้เขียน 1/3 เด็กๆไม่ต้องไปสนใจนะอันนี้เป็นรหัสตัวชี้วัดเวลาครูบอมเอาไปเก็บคะแนนแล้วกรอกคะแนนเป็นเกรดให้กับเด็กๆเด็กๆไม่ต้องไปสนใจอันนี้มันเป็นลำดับที่เป็นรหัสส่วนตัวของครูบอมเฉยๆนะจ๊ะเขาบอกว่าใบงานนี้มีอยู่2ตอนตอนที่1ให้นักเรียนนำคำกริยาในก้อนเมฆต่อไปนี้ไปเติมลงในประโยคด้านล่างให้ถูกต้องน่าจะมีอยู่ทั้งหมด9ข้อจริงๆด้วยนะมี9คำก็9ข้อเติมถูกต้องเสร็จปุ๊บ <coughs> ให้บอกด้วยว่าคำคำนั้นเป็นชนิดของคำกริยาแบบไหน เห็นไหมเขาบอกมีใบมาให้ว่าคำกริยามี4ชนิดอกรรมกริยาคือกริยาไม่มีกรรม เดี๋ยวครูบอมจะโน้ตไว้ให้เด็กๆด้วยนะครับ อกรรมกริยาคือว่าเป็นกริยาที่ไม่มีกรรม นี่ใส่ไว้ สกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย วิกตัตถกริยาคือกริยาที่ต้องมีส่วนเติมเต็มอยู่โดดๆไม่ได้และกริยานุเคราะห์ด้านล่างคือกริยาช่วยกริยาหลัก เป็นกริยาช่วยที่ช่วยกริยาหลัก ไปดูตัวอย่าง ฉันจุดจุดจุดข้าวผัดหมูในตอนเช้าฉันอะไรดีอ่ะฉันวิ่งข้าวผัดหมูฉันตื่นเต้นข้าวผัดหมูฉันกำลังข้าวผัดหมูมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องเป็นฉัน กินข้าวผัดหมูในตอนเช้าเห็นป่ะ พอฉันกินข้าวผัดหมูในตอนเช้าเสร็จปุ๊บ คำว่ากินเป็นคำกริยาใช่ไหมลูก คำว่ากินเนี่ยเป็นคำกริยาใช่ป่ะ ฉันเป็นประธานกินเป็นคำกริยาข้าวผัดหมูถูกกินแสดงว่าข้าวผัดหมูเป็นกรรม ประโยคนี้มีกรรมมาต่อท้ายคำกริยาแสดงว่าต้องเป็นคำว่ากินต้องเป็นกริยาที่ต้องมีกรรม เพราะฉะนั้นถ้ากินเป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมตรงนี้หนูก็มาใส่ว่า คำว่ากินเนี่ยเป็นกริยาแบบสกรรมกริยา เสร็จแล้ว1ข้อ1คะแนน ข้อที่2เนี่ยครูบอมช่วยสัก2ข้อ แม่บอกฉันว่า แม่บอกว่าฉันมีหน้าตาจุดจุดจุดดาราเกาหลี แม่บอกฉันว่าฉันมีหน้าตาคลานดาราเกาหลี มีหน้าตาวิ่งดาราเกาหลีก็ไม่ได้ใช่ไหมต้องมีหน้าตาอะไรเอ่ย มีใครตอบไหม มีหน้าตา คล้ายดาราเกาหลี เห็นไหม เด็กๆลองดูนะ สิ่งที่ตามหลังคำว่าดาราเกาสิ่งที่ตามหลังคำว่าคล้ายคือดาราเกาหลี ถ้าเราตัดตรงนี้ออก ประโยคเป็นแม่บอกว่าฉันมีหน้าตาคล้าย แล้วเราก็เงียบ ทุกคนก็จะงงคล้ายอะไรอ่ะ ประโยคยังไม่จบ ใช่ไหมจะต้องมีอะไรมาต่อท้ายต่อประโยคถึงจะได้ใจความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นคำว่าดาราเกาหลีตรงนี้ เรียกว่าส่วนเติมเต็มทำให้คำว่าคล้ายเป็นกริยาที่แท้จริง 100% ถ้าเป็นส่วนเติมเต็มแสดงว่าคล้ายต้องเป็นกริยาที่มีส่วนเติมเต็ม กริยาที่มีส่วนเติมเต็มเราเรียกว่าวิก ตัตถกริยา นี่ได้แล้วอีกหนึ่งข้อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เล็กนิดนิดหนึ่งเวลาทำ หนูอย่าลืมนะว่าถ้าข้อไหนเนี่ยเด็กๆตอบไปแล้วนะให้เด็กๆกากบาทออก เช่นคำว่ากินนะกากบาทออกคำว่าคล้ายกากบาทออก จะได้สร้างนิสัยเป็นคนรอบคอบแล้วก็ป้องกันความผิดพลาด เราก็จะรู้แล้วว่า2คำเนี้ย3คำเนี้ย2คำเนี้ย เติมไปแล้ว ก็จะไม่นำมาเติมอีก ข้อท้ายๆก็จะง่ายขึ้นเพราะมีตัวเลือกน้อยลง เด็กๆคนไหนบอกว่าครูบอมถ้าหนูกากบาทแล้วมันจะไม่สวย เปลี่ยนก็ได้นะ ให้ระบายสีก็ได้ ระบายสีลงไปในก้อนเมฆที่เติมลงไปแล้ว จนถึงก้อนเมฆข้อสุดท้าย ก็ครบ9ก้อนระบายสีเต็มทั้งหมดพอดีเลยทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือตอนที่1ต่อไปใบงานนี้มี2ตอนนะครับ ไปดูตอนที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกคำอะไรก็ได้ แล้วก็แต่งประโยค โดยแต่งทั้งหมด4ประโยค ให้แต่ละประโยคมีคำกริยาต่อไปนี้ ข้อที่1ขอสกรรมกริยา ข้อที่2ขออกรรมกริยา ข้อที่3ขอวิกตัตถกริยา ข้อที่4ขอกริยานุเคราะห์ นะ เด็กๆ ถ้าใครทำไม่ได้ เดี๋ยวย้อนคลิปกลับไปดูตรงหน้าก่อนหน้า ว่ามีประโยคอะไรบ้าง มีคำไหนหน้าแต่งประโยคบ้าง เดี๋ยวอันนี้ครูบอมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่อย่ามาลอกครูบอมนะ ตัวอย่างนะครับ เช่น สกรรมกริยาเป็นกริยาที่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะ อย่างเช่นครูบอมบอกว่า ครูบอมหั่นหมู ครูบอมเป็นประธาน หั่นเป็นกริยา หมูถูกครูบอมหั่นหมูเป็นกรรม เห็นไหมแสดงว่าหมูเป็นกรรมตามหลังหั่นที่เป็นกริยา เห็นปะมีกรรมมาต่อท้ายกริยาเป็นสกรรมกริยาแสดงว่าถูกต้อง ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บให้เด็กๆขีดเส้นใต้นะครับให้เด็กๆขีดเส้นใต้ คำกริยาชนิดนั้นด้วยหั่นเป็นสกรรมกริยา ขีดเส้นใต้คำว่าหั่น ตัวอย่างต่อไปอกรรมกริยาเป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายเช่นครูบอมนอนไปแล้วครูบอมฝัน จบประโยคเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้นะเมื่อคืนนี้ ครูบอมฝันเมื่อคืนนี้ครูบอมเป็นประธานฝันเป็นกริยาเมื่อคืนนี้ไม่ใช่กรรม เมื่อคืนนี้เป็นการบอกเวลา ก็เป็นการขยายคำว่าฝันก็ไม่ใช่กรรม แสดงว่าประโยคนี้ฝันไม่มีกรรมมาต่อท้าย พอไม่มีกรรมมาต่อท้ายฝันก็เลยกลายเป็นอกรรมกริยา ทีนี้ครูบอมก็ขีดเส้นใต้คำว่าฝัน ต่อไปวิกตัตถกริยาเป็นกริยาที่ต้องมีส่วนเติมเต็มบอกเฉยๆไม่ได้ประโยคไม่จบ เป็นอะไรดีนะเป็นเหมือนคือคล้ายเท่าดุจ ครูบอม เหมือนดารา ครูบอมเหมือนดาราเห็นไหมครูบอมเป็นประธานเหมือนเป็นคำกริยาถ้าเดินมาแล้วบอกครูบอมเหมือนแล้วก็หายไปเลยคนฟังก็จะงงว่าครูบอมเหมือนอะไรนะถ้าบอกว่าครูบอมเหมือนดาราอ๋อดาราเป็นส่วนเติมเต็มทำให้คำว่าเหมือนเป็นคำกริยาที่สมบูรณ์แบบ 100% แสดงว่าดาราเป็นส่วนเติมเต็ม ดังนั้นคำว่าเหมือนจึงเป็นคำกริยาที่มีส่วนเติมเต็มมาต่อท้าย นะ ต่อไปกริยานุเคราะห์หรือกริยาช่วยเป็นกริยาที่ทำให้กริยาหลักมีความชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากขึ้น มีคำว่าควรต้องจะอาจโอ้เต็มไปหมดเลย ตัวอย่างเช่น ครูบอมควร อาบน้ำนี่ นะถ้าบอกครูบอมอาบน้ำก็ไม่รู้ว่าอาบเมื่อไหร่ แต่ถ้าบอกว่าครูบอมควรอาบน้ำแสดงว่าตอนนี้ครูบอมยังไม่ได้อาบแล้วมีคนแนะนำให้ครูบอมไปอาบน้ำ ครูบอมเป็นประธานอาบน้ำเป็นกริยาหลักคำว่าควร เป็น กริยานุเคราะห์แบบเนี้ยทำอย่างเงี้ยตอนที่สองเสร็จแล้วปุ๊บก็มาส่งวันศุกร์นี้ ทีนี้ ถ้าสมมติว่าศุกร์นี้ไม่ว่างก็มาส่ง สัปดาห์ถัดไปก็ได้นะเผื่อบางทีแบบให้มาส่งทุกสัปดาห์ผู้ปกครองไม่สะดวก แต่อยากให้ส่งเรื่อยๆนะอย่าขาดช่วงนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้มีเด็กส่งงานครูบอมมาเยอะเลยทั้งป.5 ม.1 แล้วก็ม.2 ครูบอมจะทยอยตรวจแล้วก็จะบอกว่าใครขาดงานอะไรบ้าง เด็กๆก็ต้องช่วยครูบอมครึ่งทางนะอย่ารอให้ครูบอมบอกอย่างเดียวไปย้อนดูคลิปของเก่าให้ครบแล้วในคลิปเนี่ยครูบอมสอนเรื่องอะไรทำแบบฝึกหัดอะไรแล้วเกือบทุกคลิปครูบอมเฉลยแบบฝึกหัดหมดเลย ไปตามดู เป็นไปได้เวลาเรียนอยากให้ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลยถ้าผิดก็กาผิดมาไม่เป็นไร ใช้ปากกาแดงตรวจมาเลยถ้าตัวเองผิดน่ะแล้วก็เขียนด้านล่างด้วยว่าทำเอง ทำด้วยตัวเองแบบนี้เด็กๆจะได้รู้ว่าอ๋อเราผิดข้อนี้เราแก้ถูกต้องและจะได้จำได้แล้วก็นำไปใช้ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็งานเก่าให้เขียนการ์ดให้เขียนคำอวยพรลงการ์ดสวัสดีปีใหม่อย่าลืมทำ แล้วหลังปีใหม่มาครูบอมสั่งสอนเรื่องให้เด็กสั่งงานเรื่องให้เด็กๆเขียนว่าปีใหม่ไปทำอะไรมาบ้าง 8-10 บรรทัดแบบเว้นบรรทัดเด็กๆอย่าลืมนะไม่ยากเลยใช่ไหม สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูบอมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพด้วยนะ